เออนะ เออ อยู่ตรงไหนดีเลย
หมาโดนขัง หมาดื้อชอบทำน้อง อยู่ในสุ่มไก่ ไงล่ะ อยู่ในสุ่มไก่สบายไหมคะ หืม สบายไหม นอนเหรอ นอน นอนเลย นอนในสุ่มไก่นั่นแหละ ดื้อนะ หืม ชอบทำน้อง หืม เออ อยู่ในนั้นแหละ ดีแล้ว ชอบไหม เปี๊ยะ ชอบไหมอยู่ในสุ่มไก่ ฮะ ชอบไหมคะ อยู่ในสุ่มไก่ เออ เผื่อชอบทำน้อง เออ และชอบหาเรื่อง หืม แล้วทะเลาะกันทำไมอ่ะ อยู่บ้านเดียวกันนั้น ฮะ ไง อยู่ในสุ่มไก่นอนไปเลย นอนในสุ่มไก่ไปเลย ฮะ นอนในสุ่มไก่เลยนะ ฮะ ดื้อนัก นอนเลย นอน เออ นอนในสุ่มไก่ ดีมาก นอนในนั้นแหละ นอนในนั้นแหละ คืนนี้นอนในสุ่มไก่ไปเลยนะ นะ เออ นอนในสุ่มไก่ไปเลย ดื้อนัก เออ นอนนั่นแหละ เออ เออ นอนในนั้นแหละ ดีแล้ว นอนในสุ่มไก่เลย ดีแล้ว ดีแล้ว นอนในสุ่มไก่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สัตว์เลี้ยงสุดรักค่ะ สวัสดีค่ะ